สวัสดีค่ะ ช่อง Kanomtarn Studio วันนี้นะคะ มีทรงผมน่ารักน่ารักมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ วิธีทำนะคะไม่ยากเลยละค่ะ แถมยังทำออกมาแล้วน่ารักมากๆเลยละค่ะ ไปค่ะ เราไปฝึกทำผมพร้อมๆกันจ้า เราจะมัดผมเอาไว้นะคะ หนึ่งช่อเริ่มต้นเลยนะคะ หลังจากนั้นนะที่เรามัดผมหนึ่งช่อแล้ว เราก็จะจับผมด้านข้าง แบบนี้นะ หลังจากนั้นใช้หนังยางมัดเลยค่ะ ดึงผม ไม่ได้ดึงทั้งหมดนะคะ ดึงช่อผมออกมา แบบนี้นะ วันนี้นะคะเราจะทำผมหวานๆกันนะ ไม่ต้องถักเปียค่ะ แต่ทรงผมทรงนี้นะออกมาแล้วจะเหมือนเปียเลย จับผมด้านข้างเข้ามาอีกนะคะ จับมารวมกันแบบนี้แล้วใช้หนังยางมัดจ้า ดึงช่อผมค่ะ และเราก็ค่อยๆจับช่อนะคะ มาทีละช่อแบบนี้นะ ใช้หนังยางมัด ทีละข้อเลย ทรงผมทำไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แถมทำเสร็จออกมาแล้วก็สวยน่ารักอีกด้วยละจ้า ช่อนี้นะคะเราก็จะค่อยๆจับช่อนะคะของเขานะ สุดท้ายนะคะ พอเราพอแล้วนะ พี่ตาลค่ะจะเอาช่อผมนะคะ ตรงนี้นะ มาพันไว้รอบหนังยางแบบนี้เลย ให้เหลือแค่ปลายแบบนี้นะคะ แล้วก็จับมารวมกับช่อใหญ่ แล้วหลังจากนั้นก็จะใช้หนังยางมัดอีกรอบนึง แต่การมัดครั้งนี้นะ จะเป็นการซ่อนหนังยาง เอาไว้ด้านใต้ช่อผม นี่ แบบนี้เราก็จะซ่อนหนังยางเรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็จะได้ทรงผมหวานๆนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ อีกหนึ่งทรงนะ วิธีทำไม่ยากเลย แค่ใช้หนังยางนะคะ มัดทีละช่อทีละช่อ เสร็จออกมาดูสิคะ ทรงผมของเราสวยหวานมากๆเลยล่ะค่ะ คลิปนี้นะคะ Kanomtarn Studio ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ช่องขนมตาลด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ